คือเป็นอะไรอะมายืนเป่าเป่าลม ไปเดี๋ยวเรา กลับไปสวัสดีครับ นี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพามาอีกรอบหนึ่งแต่ขอกลับไปนอนก่อนแล้วกัน มันบ่ไหวแล้วมันหนาว แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่แบบเมืองหนาวจนชินอะไรเงี้ยมันอาจจะชินไปเลยนะ ถ้าเราแบบอยู่มาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบพอดีอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยลุงเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ ใส่ขาสั้นด้วย ใส่ขาสั้น เฮ้ยหมามันเดินตามเราจริงๆเว้ย เนี่ยหมู่บ้านก็จะเป็น feel นี้ครับทุกคน สวยนะสปันครับตอนนี้อยู่ที่สปันนะครับ เนี่ยสปันบ้านสปัน สวยมาก <coughs> โอ้ เนี่ยได้มาดูวิถีชีวิตคนเมืองน่าน เมืองน่านน่านน่านแบบน่านน่าน น่านจ๋าเลยชอบมาก คือมาคือได้ มาเป็นไกด์ มาคุมครับ มาคุมโซเดมาคอม โอ้หนาวแท้ เฮ้ยมันหนาวมากเลยนะ แต่คอยดูนะพอแดดออกปุ๊บเตรียมตัวเลย ร้อน <laughs> แต่ข้างบนไม่น่าร้อนอ่ะเมื่อวานมาก็ไม่ร้อน เมื่อวานมาก็อากาศดี ถึงละ ชอบบรรยากาศมากจริงครับแล้วตรงที่พักคือสวยมากจริงๆนะ ตรงที่พักคือวิวแบบหลักล้านจริงๆเนอะ ถ้าภูเขามันเปิดนะทุกคน โอ้ดูพี่เขาใส่ขาสั้น โอ้พี่ไม่หนาวเหรอครับ
หนาวพี่
โอ้ โอ้ นี่ อ่ะมาอยู่ที่พักเราดีกว่า นะ เดี๋ยวเราไปแบบจิบกาแฟจิบอะไรอรุณสวัสดิ์ครับ9 องศาพี่โคตรหนาวเลย ดูสิหมอกไม่ขึ้นสักทีอ่ะ โคตรหนาว อยู่ที่หมู่บ้านสปันนะครับคีรีแคมป์ เนี่ย
อยู่ใน